อยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้าน
เอา มึงก็บ่มาหากูแน่เป้ มาบ่ได้บ่เป้ เอาคนว่าแต่มึงเป็นนั่นไปหาผงหาผัวอยู่บ้านนี่ให้ไหมห่ามึง ได้ไปหาผงหาผัวมึงบ่
ไปอยู่
โอ้ อีห่ามึงพัดลมมึงบ่มาให้นั่นอยู่ มาเป๊กติลูกหลา
เป๊ก
ตายชีวิตของเป้ก็ได้ คำลงเป๊กเศร้าเป๊กแลงน้ำ สีแดงๆ เอิ้นว่าเหล้าดองยา กินเพื่อขับน้ำเข้าป่า ในหนังมังสามีน้ำมีนวล อันพออยากมีน้ำมีนวล เนื้อหนังมังสาเป๊ะๆ นะ ต้องกินแบบเป๊ะได้เป๊ะ เข้าใจบ่ ละเมียดละไมในการดื่ม สดใส อารมณ์กุกกิกอาริกิ กูเมื่อเงินไม่อยากใส่เป๊ะ ผู้ใดเงินมึง หาเดียคอแล้วก็ได้ ผู้ใดเงินมึง
อีเจี๊ยบ
อีเจี๊ยบมันมาไป
มาแล้ว
สูเฮ็ดจังใดกันแน่ เป็นจังใดมาจังใด เฮ็ดแบบใด สูคุยกับมันไป
คุยแล้ว
คุยวางใด
ว่า ATM มาแล้ว
ใส่อยู่ ATM อยู่ใส
ไอ้เจี๊ยบ
เอามาให้กู แปลว่า ATM มาเด้อ มึงสิได้สุอย่างตามที่มึงต้องการปรารถนา เข้าใจบ่เป้
แม่น
พูดละผู้บ่าวมาให้ยังต่ำผู้บ่าวเด้น แล้วยังกอดอ้อยซอยปันอ้อยกลางกออยู่นั่นน่ะ